สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวเด็ด เสรีพิศุทธ์โดนแล้ว ป่าไม้ลุยแจ้งความ ท่าเทียบเรือบ้านพัก รุกล้ำลำน้ำ ป่าไม้ลุยแจ้งความเอาผิด ท่าเทียบเรือ ริมฝั่งแม่น้ำเจ้าพระยาฝั่งตะวันออก บ้านพักเสรีพิศุทธ์ รุกล้ำลำน้ำ ไม่ขออนุญาตตามพรบป่าไม้ที่สำนักงานตำรวจป่าไม้ นายอดิศร นุชดำรง อธิบดีกรมป่าไม้ ในฐานะผอ.ศูนย์ปฏิบัติการพิทักษ์ป่า กระทรวงทรัพยากรธรรมชาติ และสิ่งแวดล้อม พร้อมด้วยนายชีวภาพชีวธรรม ผอ.สำนักป้องกันรักษาป่า และควบคุมไฟป่า กรมป่าไม้ เดินทางเข้าแจ้งความกล่าวโทษ การก่อสร้างท่าเทียบเรือริมฝั่งแม่น้ำเจ้าพระยา ฝั่งตะวันออก ติดต่อโฉนดที่ดินเลขที่ 4295 ตำบลบางกระบือ อำเภอบางซื่อ กรุงเทพมหานคร ที่กระทำผิดตามพรบป่าไม้ พุทธศักราช 2484 มาตรา 54 ฐานก่อสร้างหรือยึดถือ หรือครอบครองป่าเพื่อตนเองหรือผู้อื่นโดยไม่ได้รับอนุญาต กับพลตำรวจตรีพิทักษ์อุทัยธรรม ผบก.ปทส.นายอดิศรกล่าวว่าเจ้าหน้าที่กรมป่าไม้พร้อมเจ้าหน้าที่ตำรวจกก.1 บก.ปทส.ได้ตรวจสอบกรณีการก่อสร้างท่าเทียบเรือริมฝั่งแม่น้ำเจ้าพระยาฝั่งตะวันออกตามที่ได้รับการประสานจากสน.บางโพแขวงบางซื่อเขตบางซื่อกรุงเทพมหานครใน2ประเด็นคือ 1. การปลูกสร้างท่าเทียบเรือดังกล่าวต้องขออนุญาตอธิบดีกรมป่าไม้หรือไม่หากต้องขออนุญาตแล้วได้มีการขออนุญาตต่ออธิบดีกรมป่าไม้หรือไม่และอยู่ภายใต้บังคับตามพรบป่าไม้พุทธศักราช 2484 หรือไม่อย่างไร และ 2. การปลูกสร้างท่าเทียบเรือล่วงล้ำแม่น้ำที่เกิดเหตุดังกล่าวเป็นการปลูกสร้างเข้ายึดถือครอบครองป่าเพื่อตนเองหรือผู้อื่นในที่สาธารณประโยชน์ตามพรบป่าไม้พุทธศักราช 2484 หรือไม่อย่างไร อธิบดีกรมป่าไม้กล่าวต่อว่าเจ้าหน้าที่ได้ตรวจสอบจากเอกสารหลักฐานพบว่าท่าเทียบเรือดังกล่าวมีใบอนุญาตให้ปลูกสร้างสิ่งล่วงล้ำลำน้ำใบอนุญาตเลขที่ 18/2544 ลงวันที่ 5 มีนาคม 2544 ออกตามความในมาตรา 117 แห่งพรบการเดินเรือพุทธศักราช 2456 ซึ่งแก้ไขเพิ่มเติมโดยพรบการเดินเรือฉบับ 14 พุทธศักราช 2535 มีขนาดไม่เกิน 500 ตันกรอส และมีขอบเขตขนาดความกว้าง 10.35 เมตร ความยาว 21.35 เมตร คิดเป็นเนื้อที่ 55.24 ตารางวาดังนั้นได้โดยสารเรือพาหนะของสำนักงานตำรวจแห่งชาติล่องไปตามแม่น้ำเจ้าพระยาจนถึงบริเวณพื้นที่ที่จะดำเนินการตรวจสอบตรวจพบมีท่าเรือดังกล่าวข้างต้นอยู่จริงเจ้าหน้าที่ได้จอดเรือลอยลำบริเวณข้างเคียงท่าเทียบเรือดังกล่าวเพื่อตรวจสอบค่าพิกัดพบเป็นตำแหน่งตรงกับแบบเอกสารคำขออนุญาตก่อสร้างสิ่งล่วงล้ำลำน้ำที่ยื่นต่อกรมเจ้าท่าตามใบอนุญาตเลขที่ 18/2544 ลงวันที่ 5 มีนาคม 2544 ในปี 2544 และตรวจสอบพบชื่อผู้ขออนุญาตระบุชื่อพลตำรวจเอกเสรีพิศุทธ์ เตมียเวสในขณะนั้น นายอดิศรกล่าวว่าจากการแปลภาพถ่ายทางอากาศและภาพถ่ายดาวเทียมพบว่าในปี 2544 ยังไม่ปรากฏการก่อสร้างท่าเทียบเรือแต่อย่างใดและต่อมาปี 2545 ถึง 2546 พบมีการก่อสร้างท่าเทียบเรือแล้วซึ่งภาพถ่ายปัจจุบัน 2563 ยังปรากฏท่าเทียบเรือดังกล่าวอยู่ซึ่งเป็นการยึดถือหรือครอบครองมาอย่างต่อเนื่องตามข้อกฎหมายถือว่ามีความผิดเนื่องจากไม่มีการขออนุญาตตามพรบป่าไม้พุทธศักราช 2484 มาตรา 54 ฐานก่อสร้างหรือยึดถือหรือครอบครองป่าเพื่อตนเองหรือผู้อื่นโดยไม่ได้รับอนุญาตต้องระวางโทษตามมาตรา 72 ตรีโดยได้มอบหมายนายธีรวัฒน์แย้มสะอาดเจ้าพนักงานป่าไม้ชำนาญงานนำบันทึกแจ้งความกล่าวโทษพร้อมเอกสารหลักฐานเป็นผู้แจ้งความกล่าวโทษต่อพนักงานสอบสวนบก.ปทส.และมอบหมายให้นายคมศรีสวัสดิ์ผอ.ป้องกันและปราบปรามที่ 1 ภาคกลางเป็นพยาน ขอขอบคุณข้อมูลดีๆจากข่าวสดอย่าลืมกดติดตามพร้อมทั้งคอมเมนต์แสดงความคิดเห็นขอบคุณที่รับชมแล้วเจอกันใหม่ค่ะ